สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดี FC ต้นพาลุยทุกท่านนะครับ เพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็ได้ มาเอาอาหารให้มดแดงนะครับผม นี่ก็คือจะเป็นพวกปลาดุกนะครับ ที่ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับผม มาเอา อาหารให้มดแดงครับผม นี่ก็จะให้ เป็น ให้ไม่เยอะนะครับผม 3 วันจะ หามาให้ทีนึงนะครับ เพราะว่า เขากิน ไม่เยอะนะครับ กินไม่เยอะนะครับผม นะครับ เขาจะเริ่มมารุม เอา อาหารนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เริ่มเอา มารุมอาหารแล้วก็จะคาบไปเข้ารังนะครับผม นี่เราก็จะมาให้ อาหารนะครับนี่ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเขาเข้ารังเขาเองครับผม มาให้อาหารมดแดงกันนะครับ เพิ่ม ไป เป็น ให้เขาไข่ ออกมาเยอะๆนะครับผม เพราะว่า มดแดงเขากินช้านะครับผมมดแดง เขาจะกิน ไม่ได้เยอะนะครับผม เราให้ทีสองทีนี่ก็ เขาก็ กินได้เป็น อาทิตย์นะครับผม รวม กินได้เป็นอาทิตย์นะครับผม เพราะว่า เขากินช้านะครับมดแดงนะครับ กินช้านะครับ เลยให้ เป็นบางจำนวนนะครับ เดี๋ยวเขาคาบเข้ารังเขาเองครับผม เรา แค่ให้เขาเฉยๆนะครับ คาบเขาเองครับผม เข้ารัง นี่ก็จะเป็น ไข่เขาแล้วผมนะครับไข่ นี่ครับ เป็นไข่เขานะครับผม มันก็มีพวก แม่เป้งอยู่นะครับผมแต่เขายังไม่เป็นนางพญานะครับ มาอัปเดต แล้วก็มาให้อาหารนะผม ถ้าเราให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะไข่นะผมเขาจะไข่ เข้าเองนะครับ เขาจะคาบเข้ารังเขาเองนะผม เราเลี้ยงเขาเขาก็จะให้แบบ ให้ผลผลิตนะครับผม เลี้ยงเขาดีเขาก็ให้ผลิตนะครับ กัด นี้ให้ คอกหนึ่งคอกสองก่อนนะผม เดี๋ยวคอกสามเดี๋ยวเราก็เอามาให้เขาใหม่ เพราะว่า มีไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็ให้เป็นบางกลุ่มนะผม บางกลุ่ม แล้วก็บางจำนวนนะครับ เขาคาบเขาเองครับผมคาบเขาลังเขาเองนะครับ เนี่ย เขาจะ คาบเข้าไปให้ พวกแม่เป้งเขากินกันนะครับผมให้กินกันนะครับ เนี่ย นี่มาอัปเดตแล้วก็ให้อาหารนะผม นะครับ เนี่ยเขาลากเข้ารังแล้วครับผม เขาก็จะ เอาไปกินนะครับ เป็นพวกปลาดุกนะผมปลาดุก พวกของสดนะครับผม ให้เขากินนะครับเนี่ย มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบฝากกดแชร์ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม